เวลาโจทย์ข้อสอบเรื่องอะตอมนะครับ ให้เลขอะตอมมาเป็นตัวเลขเนี้ย ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็มักจะทำยังไงครับ ก็จะเอาตัวเลขนี้มาจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น สอง แปด สิบแปด สาม สอง แล้วถึงจะรู้ว่าเป็นธาตุอะไร คาบไหนหมู่ไหน มันมีวิธีที่เร็วกว่านั้นครับ ให้เราอ้างอิงจากเลขอะตอมของธาตุหมู่แปดครับ เห็นไหมครับธาตุหมู่แปดเนี่ยมันจะมีเลขอะตอมเป็น สอง สิบ สิบแปด สามสิบหก ห้าสิบสี่ แปดสิบหก หนึ่งร้อยสิบแปด มีวิธีการจำครับ สังเกตนะครับว่าเลขมันจะเพิ่มขึ้นทีละบวกแปดบวกแปด สองครั้ง บวกสิบแปดบวกสิบแปด สองครั้ง แล้วก็บวกสามสิบสองบวกสามสิบสอง สองครั้ง เราจำแค่ตัวแรกคือเลขสอง ส่วนเลขแปด สิบแปด สาม สอง เป็นเลขที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว สมมุติว่าเราจำเลขอันนี้ได้แล้วนะครับ วิธีการใช้งานให้เราทำงี้ครับ ให้เรายกมือยกนิ้วขึ้นมาช่วยครับ นิ้วเนี่ยคือจำนวนคาบนะ ให้เรานับงี้ สอง สิบ สิบแปด สาม หก ห้า สิบสี่ แปด สิบหก หนึ่งร้อยสิบแปด เห็นไหมจะได้เจ็ดนิ้วพอดี ก็คือตารางธาตุเนี่ยมีอยู่เจ็ดคาบ ถ้าเรานับสองก็คือคาบหนึ่ง สิบ ก็คือคาบสอง เห็นไหมนีออน สิบแปด อาร์กอน ถ้าเราเจอเลขอะตอมห้าสิบสามก็นับเลย สอง สิบ สิบแปด สาม หก ห้าสิบสี่ เห็นไหม ห้าสิบสี่ มีอยู่ห้านิ้ว แปลว่าต้องมาถึงคาบห้าแล้ว แต่แต่ในห้องสอบเราจะไม่เห็นตารางนี้นะ ให้เรารู้ว่า สอง สิบ สิบแปด สาม หก ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ อยู่ที่คาบห้าแล้ว อันนี้ห้าสิบสาม ต้องถอยหลังมา ห้าสิบสี่ คือคาบห้า ตัวขวาสุดเฉื่อย ถอยหลังมาก็ต้องเป็นห้าสิบสาม รู้เลยอันนี้คือหมู่สิบเจ็ด คาบห้า แบบนี้ครับ สมมุติเป็นเลขอะตอมแปดสิบแปดบ้าง เยอะๆเลย ถ้าเรามานั่งจัดเรียง สอง แปด สิบแปด สาม สอง กว่าจะเจอนี่ช้าแย่เลย เราก็ทำงี้ครับ นับนิ้วเลย สอง สิบ สิบแปด สาม หก ห้าสิบสี่ แปดสิบหก แปดสิบหก คือคาบที่หกแล้วเห็นไหมนี่ขวาสุด ถ้าแปดสิบเจ็ดก็ต้องขึ้นบรรทัดใหม่มาเป็นคาบเจ็ด แปดสิบแปด ก็เป็นหมู่ที่สองครับ รู้เลย หมู่สอง คาบเจ็ด เนี่ยเราก็จะรู้ตำแหน่งธาตุอย่างรวดเร็ว